เขาให้ยกศัพท์บ้างไม่ยกศัพท์บ้างผมก็จดพึบไปเลยใหม่ๆอ่ะ
เต็มหน้ากระดาษ
ผมก็ ในวันหนึ่งผมใส่เลยในวันหนึ่งอันว่า
มันเต็มไปหมดเลย
อันว่าผมเขียนภาษาไทยอันว่าเศรษฐีนั้นเขียนเลขหนึ่งเลขสองอ่ะเลขสามผมว่าไอ้ตัวที่ผมไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ผมก็ไปเขียนไปนี่แล้วรู้เลยไปแล้วสู่ผมก็ อันนี้สู่เรารู้เราก็เขียนผมเขียนท่าเนี่ย
ถ้าถ้าน้ำมันถ้าเป็นที่อาบ
ท่า เป็น ที่อาบผมเขียนไว้อ่ะอันนี้ตัวที่สี่อันนี้อันนี้ไม่ต้องนะอ่ะอ่ะผมอ่านทำลูกศรสามแล้วก็ไปนี่อ่ะอันนี้ตัวที่สี่อ่านี้ตัวที่ห้าผมก็เขียนอย่างเงี้ย
เป็นที่ เออ
อาบอันนี้เขียนอาบ อาบแล้วอันนี้มา
ไม่อยู่
อ่ามาอยู่เนี่ยรู้แล้วเขียนแค่เนี้ยนะครับตัวนี้หาตัวที่หกเนี่ยผมก็เขียนหกเนี่ยเห็นอันนี้
เห็น
อ่าเราไม่รู้ผมเห็นเห็น แต่เห็นแล้วเนี่ยซึ่งต้นไม้เนี่ยซึ่งต้นไม้เขียนหน่อยมันยากไหมผมก็
คือต้นต้นไม้
อ่าซึ่งต้นไม้เป็นเจ้าแห่งป่าอันนี้ได้ไม่เขียนแล้วผมทำลูกศรด้วยแป๊บแน่แปลนี่มานะคือไม่มีอาจารย์ก็ไปสอนหลักการเดิมคือให้ดูเองอ่ะ
ฝึกตัวเอง
ดูเองอ่ะพอดูไปเรื่อยๆอ่ะมัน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 เริ่มรู้หลักเริ่มเริ่มรู้หลักอ๋อเขาเดินประโยคแบบนี้เว้ยหาหาประธานเสร็จปุ๊บไปดูกิริยาในระหว่างก็ยิงไปข้างหน้าแล้วไปหากิริยายิงไปข้างหน้าแบบนี้เห็นเลขในเครื่องหมายฟันหนูแบบนั้นต้องไปดูที่อิติต้องเปิด ว่าแล้วก็เข้าไปแปลหาประธานกิริยา นี่มันไอ้ตรงนี้ยากไอ้ประโยคนี้ยาก เขียนผมก็เขียนปุ๊บเต็มไปหมดเลยเวลาไปแปลให้อาจารย์ฟังผมก็เขาไม่ได้ยกศัพท์เนี่ยผมจดไปเต็มหมดแล้ว นะบางรูปนะ เชื่อไอ้ขวัญมันสึกไปแล้วล่ะเป็นเนนเชื่อไหม พุทธมัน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 สอบเรื่องยงสองนะมันบางทีมันมันประโยคไหนยากๆเนี่ยอย่างว่าแผ่นอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันไม่ได้ทำแบบผมหรอกหนึ่งสองสามนะ
ลอก
มันเขียนเลยมันลอกมันลอกภาษาไทยลงไปเลยเนี่ยอ่านว่าเศรษฐีนั้นตายแล้วบรรทัดอ่ะแล้วก็ไปแปลก็ไปแปลให้อาจารย์ฟัง
ยาว
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็ก็ยังดีมันยังมีความรับผิดชอบเขาไม่ว่ามันมันก็สอนอีกทีหนึ่งนะคือเวลาผมแปลผมก็ในวันหนึ่งก็ว่าไปเลยในวันหนึ่งอันว่าเศรษฐีนั้นไปแล้วสู่ท่าเป็นที่อาบอาบแล้วมาอยู่เห็นแล้วซึ่งต้นไม้เป็นเจ้าป่าต้นหนึ่งอันมีกิ่งถึงพร้อมแล้วในระหว่างแห่งหนทางคิดแล้วว่าอันว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้อันเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ถือเอารอบแล้วจักเป็นดังนี้ยังบุคยังบุคคลให้ชำระแล้วซึ่งส่วนอันมีในภายใต้แห่งต้นไม้นั้นนะครับยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งการล้อมรอบด้วยกำแพงยังบุคคลให้เกลี่ยลงแล้วซึ่งทรายยังบุคคลให้ยกขึ้นแล้วซึ่งธงชัยและธงแผ่นผ้ากระทำให้พอแล้วซึ่งต้นไม้เป็นเจ้าแห่งป่าเนี่ยกระทำแล้วซึ่งความปรารถนาว่าเปิดนะอันว่าเราได้แล้วซึ่งบุตรหรือหรือว่าซึ่งธิดาจะกระทำซึ่งการสักการะใหญ่แก่ท่านทั้งหลายดังนี้หลีกไปแล้วเนี่ยแปลให้อาจารย์ฟังไปแบบนี้
หรือหรือว่า คือ ครับ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้ยกศัพท์
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกผมจดไปหมดแล้วจดไปหมดแล้วนะครับคือดูผมก็จะมาเริ่มแปลเป็นเนี่ย ผมยังว่าเรียนตอนบ้านนอกเนาะเริ่มเริ่มแปลเป็นแต่ตอนที่ว่าไป ไป
สิบห้าวัน
อบรมอบใกล้ๆอบรมอ่ะ
สิบห้าวัน
มันเริ่มเดินประโยคเป็นผมสามารถใช้เวลาชั่วโมงกว่าห้าใบผมดูได้ชั่วโมงกว่าห้าใบผมผมสามารถจี้อุทิศอุทิศอุทิศแปลคำนี้ผมสามารถจี้บาลีถูกอ่ะนะครับผมยังเสียดายแม่ขอเวลาอีกสองเดือนไม่ได้เหรอ
ที่ไหนสักสองเดือนค่อยสอบ
อ่าขอว่าอีกสักสองเดือนแล้วค่อยสอบนะผมจะแปลให้ดีกว่านี้
ที่ไหนได้ สอบเลย
คือมันกำลังเมื่อเป็นแต่ว่าแต่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะ
นะ
ตั้งแต่เข้าพรรษาไปอย่างเงี้ยทัน
ครับ
ทันไอ้ประโยคยากก็ยากอยู่แต่เราก็ต้องต้องดูหลายๆรอบ
อันนี้ง่าย
ครับดูหลายๆรอบ
จากหน้านี้ไปจะยากมากตัดสมิสมัยยาก
ครับ ถ้าถัดถัดจากนี้ไปเนี่ยยากแล้วอันนี้เราประโยคเดินประโยคง่ายๆเราไปดูประโยคนี้กลับไปดูนะครับ
ยาก
พอได้คล่องแล้วลองลองขยับไปอีกสักหน่อยนึงคืออุทิศดีหลวงพี่เอก
ครับ
ไอ้วงเล็บอ่ะเขาไอ้คำที่โยกมาเขาเขาจะวงเล็บให้เรา
โยกให้ โยก โยกให้เรา
อ่า เขาเขาจะวงเล็บให้เราเราหาตัว
ครับ
หาตัวเอาบางทีผมหาหาหานะ
ครับ
ไม่รู้มันตัวไหนผมปล่อยเลยผมผ่านไปเลยแล้วแล้วแปลไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นน่ะคำแปลมันคือตัวนั้นแหละ
ใช่ไหม <laughs>
อย่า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 ไปจมปักอยู่ตรงนั้นไปไปเรื่อยๆไปดูไปเรื่อยๆ
ยังไงก็ไอ้ตัวนี้แหละเหลืออยู่ตัวเดียว
เดี๋ยวมันจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นแหละคำแปลนั้นแหละมันจะเหลืออยู่เราจะใช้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 หลักการเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูบุญสืบบุญสืบแปลยกศัพท์มี นะครับ
ตะวา
เขายกมาให้เราหมดเลยเขาจะยกแบบผมยกให้เนี้ยตอนนี้เราไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดเลยไม่ค่อยได้คิด
แต่ทอดตะวาเลยนะ
อ่า แล้วมันเขาสำนวนโบราณยากสำนวนโบราณยาก
แต่เพราะนะ
อุทิศมันสำนวนสมัยใหม่เขาแปลจบในคำเดียวคำเดียวเลยถ้าเป็นของบุญสืบเขาจะแปลสำนวนโบราณน่ะจะแปลฉีกศัพท์แปลทอดตวาในขีดเงี้ย
แต่แพ้ โอ้โห
แปลไปหมดแล้วค่อยมาลงเงี้ยยาก เดี๋ยวให้เอาเอาง่ายๆคล่องๆก่อนอะไรยากๆเดี๋ยวค่อยสอน
เอา สอบไปก่อน
เอาง่ายๆไปก่อน
เอาให้สอบให้สอบผ่านกันเลย
ครับใช่ให้นั่นไปก่อนลองลองให้ฝึกแปลดูนะเมื่อกี้หลวงพี่พลน่ะหลวงพี่พลท่าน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 ฟังผมท่านก็จำจำจำคำผมและท่านก็มาเขียนเป็นภาษาไทยให้ผมดูอาจารย์ใช้ได้ไหมแบบเนี้ยผมดูหลวงพี่พลผ่านนะแต่ข้อสอง
คือ
คือข้อสองอ่ะท่านท่านสามารถสรุปความเนี่ยก็บอกแต่ไม่มีอันว่านะท่าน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 ก็ว่าเศรษฐีนั้นไปไปอาบน้ำอาบแล้วมาอยู่เห็นต้นไม้เจ้าป่ามีเทวดาสิงสถิตอยู่แล้วก็ทำใช้ให้บุคคลทำก็เล่าเรื่องอะไรแบบผมละข
แปลโดยอัด แปลโดยความ ในวันหนึ่ง ก็ผ่าน
้อสองอ่ะผ่าน
ผ่านเออแปลโดยอัด
อ่าแปลโดยอาจจะผ่านเลยอ่ะแกแกแกสามารถสรุปความได้แบบเนี้ยข้อสองก็ให้แปลแบบเนี้ย คือแบบที่ผมเล่าให้ฟังแบบนั้นอ่ะแกก็ต้องแปลทุกตัวทุกบรรทัดนะ
แปลด้วยอัด
นะอย่างแปลโดยอัดนะแค่แปลโดยความ
ข้อสอบ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยเน้นแปลโดยความเขาเน้นแปลโดยพยัญชนะไง
เขาขีด ถ้าปัญญาเขาขีดถูกนะคุณจะแปลผิดไปถูกไอ้ไปไปอ่านก็ขีดถูก
อ่า ครับคือถ้าถ้าแปลโดยพยัญชนะเนี่ยถ้าเราแปลโดยพยัญชนะได้แปลโดยความมันง่าย
เขาไม่เคย
คือเรายึดเรายึดแปลโดยพยัญชนะไว้เลยครับสมมติข้อสองสมมติว่าข้อออกข้อข้อสองเนี้ยข้อสองก็แปลโดยอัดอัดก็คือโดยความอ่ะครับในวันหนึ่งถ้าเราแปลโดยพยัญชนะได้นะในวันเราก็ว่าในวันหนึ่ง
ครับ เศรษฐี เศรษฐี
อันว่าเศรษฐีอ่ะมันแปลโดยพยัญชนะอันว่าออ่างจุดตัดทิ้ง ถ้ามันมีทอทหารจุดคือทั้งหลายตัดทิ้งแค่นั้นเองแล้วก็
ทั้งหลาย
เศรษฐีในแปลเหมือนเดิมในวันหนึ่งเศรษฐีนั้นเนี่ยไปแล้วสู่ท่าเป็นที่อาบอาบแล้วมาอยู่เห็นแล้วซึ่งต้นไม้เป็นเจ้าป่านี่คือแปลโดยอาจนั่นแหละคือตัดอันว่าทิ้ง
อาบแล้วอยู่ เออ
ครับแล้วก็ไอ้ทอจุดทั้งหลายเอาออก
ออก
นั่นเองนะครับหรือถ้าเราถ้าเราถ้าเราเริ่มเชี่ยวชาญแล้วเราจะตัดนิบาตคำบางคำออกบ้างก็ได้เนี่ยเศรษในวันหนึ่งเศรษฐีนั้นนะครับไปไม่ต้องไม่ต้องออกแล้วก็ได้ที่ไปก่อนคือให้มันรู้เรื่องไปถ้าสำหรับอาบน้ำนะครับอาบเสร็จแล้วนะมันก็จะอาบแล้วเราอาบเสร็จแล้วกำลังเดินมาเนี่ยคือให้มันได้ความหมายกำลังเดินมาเห็นต้นไม้เจ้าป่า ต้นหนึ่ง
กำลังเดิน
ต้นมีกิ่งสมบูรณ์ในระหว่างแห่งหนทางอันนี้เหมือนเดิมคิดจึงคิดว่าเนี่ยคิดแล้วว่าเราก็คิดว่าเนี่ยคิดว่าอ่าเหมือนเดิมครับต้นไม้นี้คงจะเป็นต้นไม้ที่เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่สิงสถิตอยู่แปลสิงเลยเนี่ย
ถึง
เอ่อถ้าเราแปลโดยนะ
ไปรอบ
ถือเอารอบแล้วคือแปลโดยแล้วต้องแปลแบบนั้นคือจะแปลคำเนื้อความให้ปรากฏเลย
เทวดาสิงสถิตอยู่รอบแล้ว
นะครับแล้วก็สิงสถิตอยู่นะครับจักเป็นนะครับบางทีจักเป็นนะไม่ต้องก็ได้จะ
เป็น
เอ่อต้นไม้นี้คงจักเนี่ยเราออกแล้วคงจักมีเทวดาสิงสถิตอยู่แล้ว
แล้ว
นะ ดังนี้อ่าเสร็จปุ๊บก็ใช้คนเนี่ยยังบุคคลเราก็ใช้คนให้ชำระส่วนภายใต้ของต้นไม้นั้นแล้วก็
ที่ทำ
ใช้คนให้ทำกำแพงล้อมรอบเนี่ยแล้วก็ใช้คนให้เกลี่ยทรายใช้คนให้ยกขึ้นธงแล้วก็ประดับประดา
ทำกำแพง ให้คนให้ยก ยกขึ้น
ต้นไม้เจ้าป่าแล้วก็กระทำความปรารถนาว่า เราได้ลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยนะลูกชายอ่ะได้ลูกชายหรือลูกสาวจะกระทำการสักการะใหญ่แก่ท่าน
อืม
ดังนี้จึงหลีกไปเนี่ยแบบเนี้ยคือแปลให้มันกระชับขึ้นอะไรนะ ก็แปลดูเลยนะแหละง่ายแต่อันว่ากระท้อจุดจบ นะครับแต่มันมันจะไปยากแปลโดยอรรถเนี่ย ประโยคสาม มันจะมีบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าความว่าอะไรมันก็มันจะยากมันเป็นหลักสูตรของ
เรียกเขาเรียกว่าอะไร
ประโยคประโยคสี่แปลแปลโดยความเลย คือแปลแปลโดยพยัญชนะ แปลโดยพยัญชนะเป็น เป็นข้อหนึ่ง แปลโดยอรรถเป็นข้อสองแปลโดยพยัญชนะเป็นหลักสูตรของประโยคหนึ่งสองกับประโยคสาม เนี่ยอันว่าเนี่ยพอประโยคสี่ไม่มีอันว่าแล้ว แปลโดยอรรถ ข้อสองอ่ะ